สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาก่อนจะเบิ่ง สูตรบนนะครับ กลับมาดูคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาดังต่อไปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอา สิบ ห้าไปเบิง สูตร บนนะครับ สูตรบน นี่ครับสูตรบนนะครับ สูตรบนสูตรเต็มนะครับ อ่าเดี๋ยวมื้อหน้าผมจะเอาสูตรให้เบิ่งนะครับว่าผมใส่สูตรใด ไอ้หลักสิบนี่ใส่สูตรเก่านะครับหลักหน่วย หลักหน่วยก็ใส่สูตรเก่าแต่ว่าหัง จับตัวเลขน้อยลงนะครับ งวดนี้ หลักหน่วยจะเป็นคู่เป็นคู่ครับ ร้อยกับคู่นะครับเป็นเลขคู่หมดนะครับ อ่า งวดที่ผ่านมา ใส่สูตรนี้ครับ ใส่สูตร เดิมนะครับ ร้อยก็ใส่สูตรเดิมนะครับแต่ว่าหังตัวเลขมันสิน้อยลง งวด งวดที่ผ่านมาหลักหน่วยมันเป็นคี่นะครับหลักหน่วยเป็นคี่นะครับ แต่ว่างวดนี้บังเอิญหลักหน่วยเป็นคู่หมดนะครับ สูตรที่เป็นคี่ก็เป็นคู่นะครับ สูตรที่เป็นคี่ก็เป็นเลขคู่นะครับ งวดนี้ผมว่ามีแน่นอนนะครับ มีให้ เอฟ ซี ได้ลุ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าสูตรมืออื่นผมจะเอาให้เบิ้งนะครับเป็นสูตรคู่คี่สูตรอย่างเพราะว่าผม นั่นไว้แล้วนะครับแต้ม แต้มกับเข่านะครับ อ่า แต้มก็ใส่แต้มสูตรเก่านะครับ หลักร้อยนะครับ มีศูนย์กับสองนะครับ ศูนย์กับสอง ตัดให้เลยนะครับเหลือศูนย์กับสอง นะครับ หลักร้อยเหลือศูนย์กับสองนะครับ งวด งวดที่ผ่านมา สี่กับศูนย์นะครับ งวดนี้อาจารย์นครเพ็ญตัดให้เลยนะครับเหลือ ศูนย์กับสองนะครับ เห็นไหมครับเลขศูนย์มันจะหลายเลขสองมันจะหลายนะครับ หลักสิบ หลักสิบเนี่ย หลักสิบสูตรคู่คี่นะครับอันนี้เป็นสูตรคู่คี่นะครับ ได้สองได้สองกับหกนะครับ อ่าได้สองกับหกนะครับ นี่ครับสูตรคู่คี่ เป็นสูตรคู่คี่คือสูตรที่สอง อันนี้เป็นเลขเด่นอยู่แล้วนะครับเป็นเลขเด่นตัวนี้ก็ เป็นเด่นนะครับ นี่ครับสูตรคู่คี่จับมาใส่นี่นะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยนี่ หลักหน่วยนี่ ปกติจะจับตัวนี้เลยนะครับ จะจับสูตรบนนะครับแต่ว่า สูตรบน เลขหกมันเด่นมานำนะครับก็เลยเอาหกใส่นะครับ เพราะว่าบังเอิญที่ว่า สูตรมันเป็นเลขคู่นะครับมันเป็นเลขคู่นะครับก็เลยจับหกใส่นะครับ ปกติจะเอาชุดนี้เป็นเกณฑ์นะครับจะเอาชุด หนึ่งเนี่ย เป็นเกณฑ์แต่ว่า งวดนี้มันเป็นคู่นะครับก็เลยเอาเลขหกใส่นะครับ ก็เลยจับเป็นตารางนะครับ สองสี่สองศูนย์สองแปด สองหก หกสี่นี่เห็นไหมครับมาหลอกมาหลอนอีกแล้วครับหกสี่เนี่ย เข่าแต้มพร้อมนะครับหกสี่เนี่ยอย่าลืมว่าเข่าแต้มพร้อมนะครับเห็นไหมเนี่ย อาจารย์เอาเคว้นเฮ็ดไว้ตัวร่องนะครับ เข่าแต้มพร้อมครับ นี่แหละมันสิมาหลอกมาหลอนอีก นะครับ อ่า หกศูนย์ แปดหกเนี่ยก็เข้าแต้มนะครับ อ่าสองแปดก็เข้าแต้มนะครับ หกหกแล้วก็ แปดสี่แปดศูนย์เนี่ยแปดศูนย์เลข ถ้าคิดว่ามีศูนย์เนี่ย ซื้อใส่แปดศูนย์เนี่ยครับเลขตัวนี้ก็บ่ธรรมดานะครับ แปดศูนย์นี่เป็นเลขดังพร้อมนะ นี่ครับ แต่ว่าบ่เข้าแต้มนะครับไม่เข้าแต้มนะครับ ไม่เข้าแต้ม นะครับ แล้วก็แปดแปด แล้วก็แปดหกก็เข้าแต้มนะครับ อ่าแล้วก็อาจารย์นครเพ็ญก็ นี่ครับแต้ม แต้มเนี่ยจะเขาอยู่สี่ชุดนะครับเขาแต้มศูนย์ นี่ครับเข้าแต้มศูนย์ แต้มศูนย์ก็คือสองแปดกับ หกสี่นะครับ แต้มสี่ก็คือ หกแปดแปดหกเท่านั้นนะครับ จะเข้าแต้มอยู่สี่ชุดงวดนี้นะครับเข้าแต้มอยู่สี่ชุดนะครับ สี่ชุดกันนี่แหละครับก็อาจารย์นครเพ็ญก็เฮ็ดมาไว้นี่แหละแต่ว่าก็ยังบ่ ยังบ่ เว้าง่ายๆว่า ถ้าสิอาจารย์นครเพ็ญสิตัดออกอีกนะครับ ตามที่จริงบ่ตัดก็ได้นะครับเห็นมั้ยนะครับมีแต่สองแปด แล้วก็ หกแปดแปดหกนี่ สามชุดนี่หรือว่าตัวนั้นก็เรียนตัวเก้ากันนะครับ หาจัดลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ อืมเพียงใด เอฟ ซี อันนี้คือชุดบนนะครับชุดบน ถ้าเขาแต้มก็คือมาเขาตัวเห็นไหมครับนั่นสิเขาตัวเก่าอีกแต้มศูนย์นะครับ อ่าเป็นเขาแต้ม นะครับ แต่ว่างวดนี้แต้มแต้มมีสี่ตัวนะครับเข้าแต้มมีสี่ชุดนะครับ หกสี่ สองแปด หกแปดแปดหกนะครับเข้าแต้มมีอยู่สี่ชุดนะครับ เข้าแต้มแล้วก็เข้าเทิงแต้ม สี่ชุดนี่นะครับเข้าเทิงแต้มเข้าทั้งคู่ขี้นะครับ สังเกตในนี่นะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้สังเกตเบิ่ง เห็นไหมมันเข่าแต้ม เข่าแต้มนะครับมันเข่าแต้ม งวดนี้คือกันแต้ม เข้าแต้มนะครับ งวดศูนย์สองมันจะเข้าเทิงแต้ม เทิงคู่ขี้นะครับมันก็เลย ได้ไปงามเลย อ่างวดนี้คือกันครับงวดนี้ เข้าทั้งแต้มเข้าทั้งคู่ขี้นะครับนี่ ได้สี่ชุดนะครับเอา เอฟ ซี มักบอ อ่าแต่ว่ามืออื่นอาจารย์นครเพ็ญเดี๋ยวนี้ละหลังจากจบคลิปนี้ไป อาจารย์นครเพ็ญสิคัดลอกคลิปซุ่มนี้นะครับ แล้วก็มาให้เบิ่งว่าหลักร้อยเป็นตัวนี้แล้วก็หลักสิบเป็นตัวนี้ หลักหน่วยเป็นตัวนี้นะครับ ก็ฝากให้เบิ่งกันนะครับว่า แล้วก็สิจับชุดเด็ด อันนี้ก็ซ้ำเด็ดแล้วครับนี่ หาซื้อจัดลอตเตอรี่ไว้เลยอย่าลืมว่าหลักร้อยศูนย์กับสองนะครับ แต่อาจารย์นครเพ็ญเน้นให้เลยคือศูนย์ นะครับ เน้นให้เลยคือศูนย์นะครับ อ่า หวยงวดนี้นะครับวิ่งได้เลยศูนย์นะครับ สังเกตศูนย์มันจะมา ทั้ง หลักหน่วยและหลักร้อยนะครับ แต่ว่าศูนย์มาหลักหน่วยไม่เข้าแต้ม นะครับ เอาท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อ่าเดี๋ยวหวยล่าง หวย ชุดล่าง ก็แก้ไขไหมนะครับ แก้ไขไหมนะครับ เอาท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ ขอกลับสวัสดีครับ